เป็นเรื่องราวของไมเคิลเด็กชายที่อาศัยอยู่กับพ่อบนเกาะกลางทะเล วันหนึ่งเขาบังเอิญได้ไปพบนกกำพร้าสามตัว เลยตัดสินใจเอาพวกมันมาเลี้ยงไว้จนโต วันแล้ววันเล่าเกิดความผูกพันระหว่างคนและเจ้านกน้อย แถมยังมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เจ้านกได้ชื่อว่าเป็นคนช่วยชีวิตพ่อของเขาไว้เอง กราบสวัสดีครับผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Storm Boy สองพันสิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างคนและนกครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุดท้ายแล้วจะต้องแยกจากกันหรือไม่ ก่อนอื่น ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค กดให้กันแล้วก็ไปต่อกันเลยครับไมเคิล คิงส์ลีย์ คุณตามหาเศรษฐีวัยเกษียณ เขาเดินทางกลับมาจากท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจตามประสาคนรวย เพื่อร่วมโหวตข้อเสนอของทางบริษัท เพราะเขาเคยเป็นประธานมาก่อน จึงมีสิทธิ์มีเสียงที่จะออกผลโหวตในครั้งนี้ได้ และตอนนี้มาคอมลูกเขยของเขาเองได้มาดำรงตำแหน่งนี้แทนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ มาคอมเลยจะปล่อยให้คนอื่นมาเช่าพื้นที่ธรรมชาติให้กับบริษัทเหมืองแร่ และแน่นอนว่าก็ต้องมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น หลายคนไม่พอใจถึงขั้นมาประท้วงหน้าบริษัททั้งท่ามกลางสายฝน และนี่ก็คือแมนดี้หลานสาวของเขาก็โทรมาหัวร้อน บอกว่าคุณตาอย่าให้พ่อเซ็นผ่านนะ ไม่งั้นจะไม่คุยด้วยสักร้อยปีเลย คุณตาไมเคิลก็ยังงงอยู่ว่านี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย แต่ใครจะรู้ว่าการกลับมาจัดการเรื่องวุ่นวายในครั้งนี้ จะทำให้ไมเคิลย้อนนึกถึงความทรงจำที่เขาเกือบจะลืมไปแล้วที่นานแสนนาน คุณตาวางสายจากหลานแมนดี้และเข้าไปในห้องประชุมเพื่อเตรียมโหวตแต่พายุฝนที่รุนแรงด้านนอกก็ทำให้เกิดเรื่องไม่คาดฝัน กระจกห้องประชุมดันมาแตกซะงั้นเลยต้องเลื่อนการโหวตไปเป็นวันพรุ่งนี้แทน คุณตาก็เลยจะถือโอกาสไปเยี่ยมหลานสาวซะเลย ก่อนจะไปคุณตาไมเคิลพยายามบอกมาคอมอีกว่าแมนดี้เธอกำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ แต่มาคอมก็ดูเหมือนจะเห็นเงินสำคัญมากกว่าลูก คุณตาก็กลับบ้านไปหาแมนดี้ก็เห็นว่าเธอนั่งเศร้าอยู่ ความจริงแล้วแมนดี้แค่ไม่อยากให้สถานที่ธรรมชาติสวยๆกับผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นไม่มีที่หากินแบบธรรมชาติ หรือแม้แต่สัตว์ที่จะต้องสูญเสียไป เพราะเหมืองทองของพวกนายทุนแค่นั้นเอง คุณตาพยายามจะเข้ามาปลอบหลาน แต่เธอก็ไม่ยอม แถมตะโกนใส่เขาอีก เพราะคิดว่าคุณตาก็มีส่วนรู้เห็นด้วย เขาจำใจต้องออกไปรอให้แมนดี้อารมณ์ดี ค่อยคุยกันใหม่ จากเหตุการณ์กระจกแตกอยู่ดีๆ คุณตาก็หวนนึกคำนึงถึงเรื่องเก่าๆในวัยเด็กของเขา เขาจึงไปหยิบกล่องใบหนึ่งมาดูในนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย ทั้งสร้อย รูปพี่สาว กับแม่ของเขา รวมทั้งหนังสือเก่าที่เคยอ่านด้วย จังหวะนั้นน้องแมนดี้ของเราก็รู้สึกผิดที่ตะโกนใส่คุณตา เลยเข้ามาขอโทษ ตาก็ดีใจไม่โกรธเลย แถมปลอบหลานว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเขาก็เคยเจอเรื่องแบบเธอ เคยทะเลาะกับพ่อแบบนี้เหมือนกัน แมนดี้จึงขอร้องให้คุณตาเล่าเรื่องวัยเด็กให้เธอฟัง ไมเคิลจึงอาจไม่ปฏิเสธได้ ย้อนกลับไป ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว ไมเคิลในวัย สิบ ขวบ ได้ย้ายตามทอมผู้เป็นพ่อของเขามาใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง หลังจากการจากไปของแม่และพี่สาว ทอมพ่อของเขาจึงทำใจไม่ได้ เลยพาเขาออกมาอยู่แบบอิสระ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แบบธรรมชาติ ไม่วุ่นวายกับใครดี พาลูกชายออกมาอยู่ห่างไกลจากผู้คนเพื่อลืมเรื่องราวในอดีตเผื่ออะไรจะดีขึ้นบ้าง พอมาถึงบรรยากาศก็เงียบสงบ มีแต่เสียงคลื่นทะเล ตัวไมเคิลเองก็ไม่ได้ไปโรงเรียน พ่อเลยสอนให้เองที่บ้านแบบงูปลาปลาไป เช้าวันหนึ่งเขาเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยรอบเกาะและสังเกตเห็นว่าแถวนี้มีนกตายเยอะผิดปกติ แถมยังมีชายคนพื้นเมืองท่าทางแปลกๆมาแอบยืนดูเขาด้วย เขามีชื่อว่าบิน พอพ่อกลับมาจากซื้อของ เขาเลยถามให้หายสงสัยว่าทำไมที่นี่มีแต่ซากศพนกเต็มไปหมดเลย เขาก็ได้คำตอบมาว่าแถวนี้มันเป็นที่อาศัยอยู่ของนกพิลิแกน หรือนกกระทุงบ้านเราเองนี่แหละครับ พวกนักยิงนกอยากจะเอาพื้นที่แถวนี้มาทำเป็นสนามยิงนก เพื่อความเพลิดเพลินเฉยๆนี่แหละครับ แต่ก็ยังมีอีกฝั่งที่อยากจะเก็บสถานที่นี้ให้เป็นเขตอนุรักษ์ไว้ และเดี๋ยวจะมีการโหวตจริงจังซะด้วย พอรู้คำตอบไมเคิลก็ไปเดินเล่นรอบเกาะ เขาได้เจอกับบิน ทั้งคู่พูดคุยถูกคอกันมากๆ เลยไปเดินเล่นด้วยกันสองคน ระหว่างเดินก็ได้ยินเสียงปืนดังอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเดินมาเห็นนกตายเกลื่อนเต็มไปหมด ไมเคิลสงสารพวกมันมากๆ แถมยังไปเจอกับลูกนกเกิดใหม่สามตัว ที่แม่ของพวกมันเพิ่งโดนสอยร่วงไปแล้ว ไมเคิลเลยบอกบินว่าจะเอาลูกนกสามตัวนี้ไปดูแลเอง บินเห็นก็ได้แต่ส่ายหน้ากับความคิดเด็กน้อย เพราะคิดว่ายังไงนกก็ไม่รอดพ้นคืนนี้ แต่เขาก็รับปากว่าจะช่วยอีกแรงไมเคิลจับลูกนกสามตัวมาไว้ในกล่อง จัดพื้นที่ให้มันอย่างดี และก็ได้เอาปลามาปั้นป้อนพวกมันจนบ้านเละเทะไปหมดเลย บินก็คอยช่วยอยู่ห่างๆ เขาเอ็นดูความใจดีของเด็กน้อยคนนี้มากๆ พอพ่อกลับมาจากซื้อของก็ถามว่าทำอะไรกันเนี่ย ทำไมบ้านมีแต่กลิ่นปลาเค็มแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามลูกชาย เพราะคิดว่ายังไงนกก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว ไมเคิลไม่คิดแบบนั้น เพราะเขาจริงจังที่สุด เฝ้าดูนกน้อยทั้งวันทั้งคืน หอบผ้าออกมานอนข้างๆ ไม่ห่างเลย นกน้อยก็ช่างดวงแข็งอะไรเช่นนี้ รอดคืนแรกมาได้ทั้งสามตัว พ่อก็สนับสนุนให้ไมเคิลเลี้ยงจนกว่าพวกมันจะแข็งแรง เพราะลูกชายจะได้มีอะไรทำตอนเขาไม่อยู่ด้วย วันแล้ววันเล่านกน้อยก็โตขึ้นเรื่อยๆ กินเยอะขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าวันหนึ่งกินกันเป็นสิบสิบโลเลย ไมเคิลอยู่กับพวกมันนานๆ ก็ยิ่งผูกพัน ถึงขั้นตั้งชื่อให้ทั้งสามตัว ตัวพี่ชื่อว่าพราว กับพอนเดอร์ และตัวโปรดที่สุดของเขาก็คือน้องเล็กสุดที่ชื่อว่าเพอร์ซิวอน พวกมันไปด้วยทุกที่ เข้าเมืองก็ไปด้วยกัน ใครผ่านมาเห็นก็เอ็นดูด้วยกันทั้งนั้น เวลาผ่านไปพ่อของไมเคิลเห็นว่านกทั้งสามตัวโตเกินกว่าที่จะเลี้ยงไหวแล้ว และก็ไม่อยากจะฝืนธรรมชาตินก เลยเริ่มคุยกับลูกชาย เรื่องที่อีกไม่นานก็ต้องปล่อยมันไปแล้วนะ ไมเคิลต้องเริ่มสอนให้มันหากินเอง สอนให้มันบิน เพื่อที่พวกมันจะได้มีชีวิตรอด เพราะสักวันไมเคิลต้องปล่อยมันไป ไมเคิลก็เศร้าจนน้ำตาไหล แต่เขาก็ยังใจดีกับพวกนกทั้งสามตัว แล้วก็เริ่มฝึกลูกรักทั้งสามตัวของเขาหาปลาอย่างขยันขันแข็งทำเป็นตัวอย่างให้ดู สอนจนพวกมันสามารถหาปลากินเองได้ พ่อและบินที่นั่งดูอยู่ก็ภูมิใจในตัวเขาสุดๆ ก่อนที่จะฝึกให้นกบิน บินได้ชวนไมเคิลมาทำพิธีพื้นเมืองของเขา แต่งตัวทาหน้าซะเต็มยศดูดีทีเดียวล่ะครับ ที่บ้านเขามีความเชื่อว่านกพิลิแกน เคยเป็นชายผู้ขับเรือแคนู และคอยดูแลทุกๆสิ่งในทะเล จึงเชื่อกันว่าจะมีพายุอย่างรุนแรง ถ้าหากนกพิลิแกนโดนทำร้ายจนตาย และใครที่ดูแลพวกมันก็จะได้รับการดูแลคืนเช่นกัน ไมเคิลดูบินสอนนกบินด้วยความเพลิดเพลิน หลังจากนั้นเขาก็ไม่รอช้าได้สอนพวกมันบินเองเลย เขาสอนมันวันแล้ววันเล่าไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย และนกทั้งสามก็เชื่อฟังและทำได้เป็นอย่างดี บินเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเลยล่ะครับ และแล้วก็ถึงวันที่ไมเคิลใจหายที่สุด เขาจะต้องปล่อยพวกมันไปจริงๆแล้ว ไมเคิลกอดนกของเขาไว้ตลอดทาง อวยพรขอให้มันโชคดี ยิ่งกับเจ้าตัวโปรดของเขา ยิ่งเสียใจมากๆ คงจะคิดถึงมันมากๆ ถ้ามันไม่อยู่ด้วยแล้ว หลังจากปล่อยนกไป ไมเคิลก็กลายเป็นเด็กเศร้าซึม เขาเป็นห่วงว่าลูกๆทั้งสามของเขาจะไม่รอดจากพวกนักยิงนก พ่อเลยพูดปลอบใจว่าเดี๋ยวก็โหวตกันแล้ว และยังไงฝั่งอนุรักษ์ก็ชนะแน่นอน ตัวเขาเองก็ไม่ได้มั่นใจหรอกครับ แค่อยากให้ไมเคิลเลิกเป็นห่วงแค่นั้นเอง แต่ผ่านไปแค่ไม่กี่วันเจ้าเพอร์ซิวอนนกตัวโปรดของไมเคิลก็บินกลับมาหาเขาตอนเช้า เขาดีใจสุดขีด รีบเรียกพ่อมาดูและขอเลี้ยงมันไว้ทันที พ่อเขาก็ตกลงเพราะแค่ตัวเดียวเอง ดูแล้วคงไม่เป็นอะไรหรอก อีกอย่างคือเห็นแก่ความสุขของลูกด้วย หลังจากนั้นไมเคิลและเจ้านกก็ไม่เคยห่างกันอีกเลย ทำทุกอย่างด้วยกัน แถมนกน้อยน่ารักตัวนี้ยังเล่นซ่อนแอบกับไมเคิลได้ด้วยนะครับเนี่ย เจ๋งมาก น่ารักแสนรู้สุดๆ ต่อมาสองคนพ่อลูกพร้อมนกอีกหนึ่งตัว เข้าไปซื้อของในเมือง พวกนักยิงนกก็มาแจกใบปลิว ชวนให้โหวตโน เพื่อไม่ให้รังตรงนั้นเป็นเขตอนุรักษ์ แถมพอเห็นไมเคิลพานกเข้ามาในเมืองด้วย ยังจูงหมามาหาเรื่องเขาอีก คืนนั้นไมเคิลฝันเห็นแม่และพี่สาว เช้ามาเขาเลยกะว่าจะไปเปิดหูเปิดตาสักหน่อย แต่เจ้านกดันได้ยินเสียงปืน เลยบินไปทางเสียง ไมเคิลวิ่งตามมาดู ก็พบว่าพวกนักยิงนกเข้ามายิงเล่นอีกแล้ว รอบนี้ฝูงนกพิลิแกน ตายหลายตัวเลยล่ะครับ โชคดีที่บินมาช่วยไล่พวกเขาไปก่อน เจ้าเพอร์ซิวอนเลยไม่โดนลูกหลงไปด้วย ทันใดนั้นเองก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ไมเคิลเป็นห่วงมาก เพราะพ่อของเขายังอยู่กลางทะเลอยู่เลย พ่อพยายามเข้าฝั่ง แต่พายุโหมกระหน่ำก็ทำให้เรือคว่ำ ตอนนี้เรียกได้ว่าอันตรายสุดๆ ไมเคิลตัดสินใจเสี่ยงให้เจ้านายของเขาช่วย ด้วยการผูกเชือกกับหมวก ให้เจ้านกบินเอาไปให้พ่อที่กำลังดำผุดดำโผล่อยู่กลางทะเล ตอนแรกก็เกือบจะพลาด แต่เจ้านกน้อยก็ทำสำเร็จจนได้ บินและไมเคิลก็ช่วยกันลากพ่อเข้ามาจนเขาปลอดภัยในที่สุด หลังจากเหตุการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเรื่องเจ้านกช่วยชีวิตคนก็กระจายกันออกไปทั่วมีนักข่าวมาขอถ่ายรูปทั้งไมเคิลและเจ้านกดังมากๆได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับแถมยังมีโรงเรียนดีๆเสนอทุนการศึกษาให้ไมเคิลเรียนฟรีอีกซะด้วยพ่อคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากยังไงซะไมเคิลก็ไม่สามารถที่จะอยู่บนเกาะนี้ได้ตลอดเด็กวัยนี้ต้องเรียนหนังสือเขาเห็นว่าอนาคตลูกก็สำคัญแต่แน่นอนว่าไมเคิลไม่คิดอย่างนั้นเขาไม่อยากแยกจากเจ้านกน้อยเพิ่งจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันจะต้องแยกกันอีกแล้วหรอไมเคิลร้องไห้เสียใจทั้งโกรธพ่อที่จะบังคับให้เขาไปเรียนให้ได้และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่พวกนักยิงนกเข้ามาล่าอีกแล้วเขากลัวว่าจะโหวตแพ้เลยกะว่าจะมาล่าทิ้งท้ายซะเลยพอเจ้านกได้ยินเสียงปืนก็รีบบินไปทางนั้นและพยายามจะหยุดไม่ให้พวกนักล่ายิงเพื่อนพวกเขาสุดท้ายเลยโดนนักล่ายิงใส่จนร่วงลงมาจนได้ไมเคิลกลัวมากเขากอดเจ้านกน้อยสุดที่รักไว้ตลอดภาวนาให้มันไม่ตายแต่สุดท้ายสวรรค์ก็ไม่เข้าข้างเจ้าเพอร์ซิวอนได้จากไปอย่างสงบเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวไมเคิลร้องไห้โทษตัวเองที่ไปช่วยไว้ไม่ทันทั้งสามฝังศพให้เจ้านกอย่างน่าเศร้าและที่บินเคยบอกว่าจะมีพายุหนักถ้านกพิลิแกนโดนทำร้ายและก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับไมเคิลก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนตามคำขอของพ่อเขาบอกลาเกาะนี้พร้อมบอกลาบินด้วยบอกลาความทรงจำต่างๆและไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยตัดภาพมาที่ปัจจุบันคุณตาไมเคิลได้พาหลานสาวนั่งเฮลิคอปเตอร์มาสถานที่จริงเลยครับบ้านที่เคยอยู่ตอนนี้เหลือแค่เศษซากเขาเดินดูทุกอย่างไปเรื่อยๆเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กซ้อนทับเป็นฉากๆตอนนี้รังนกพิลิแกนกลายเป็นเขตสงวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำลายนกได้อีกต่อไปเรื่องของการโหวตที่ดินที่บริษัทจะเอาไปทำเหมืองแร่สุดท้ายไมเคิลก็จัดการจนยกเลิกได้สำเร็จแมนดี้ดีใจมากๆคุณตาไมเคิลขอให้เธอเปิดใจคุยกับพ่อของเธออย่าเป็นเหมือนเขาในอดีตตัวเขาเองก็จะไม่มีวันลืมวัยเด็กของเขากับเจ้านกทั้งสามตัวที่ไม่ว่านึกถึงทีไรก็มีความสุขเสมอเพราะอย่างน้อยไมเคิลต้องเจอความทุกข์ที่ต้องสูญเสียแม่และพี่สาวไปในเวลาเดียวกันแต่อย่างน้อยในช่วงเวลานั้นเขาก็ยังมีความสุขกับเจ้านกสุดน่ารักทั้งสามตัวจนทำให้เขาลืมอดีตที่เจ็บปวดไปได้บ้างหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนกับหนังเรื่องนี้ไมเคิลเป็นเด็กที่ดีมากๆการที่เขามีจิตใจที่ดีช่วยเหลือนกตัวเล็กๆที่กำลังจะตายแถมดูแลและรักมันด้วยใจจริงนับว่าเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆเรียกได้ว่าไมเคิลเติบโตมาอย่างดีและเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาสอนหลานสาวเขาอีกด้วยแอดขอชื่นชมไมเคิลจริงๆนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ